ครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับผม บ่าวไทโส้นะครับผม สวัสดียามเช้านะครับผมกับบรรยากาศนะครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนตกมาแล้ว3-4 มื้อแล้วนะครับผม FC นะ อันนี้อยู่กลางทงนะครับ FC กลางทงนะครับผม สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ไปตกไปนึงครับผม มากลับลุย ก็ถือโอเคนะนี่ควายนี่ก็ ถือว่าเป็นรายได้เสริมนะสิ คอยเกยำ ขาด มือกับพลอยเกนะครับผม ขายง่ายนะครับ FC หญ้าอ่อนนะพี่น้อง ผ้า หญ้าคิ้วนี่ควายบุกินครับต้องถอนออกก่อน นี่สุดคิ้วเนี่ย ห้อยคิ้วเลย นี่หญ้านี่ คิ้ว นี่นะครับ ตอนนี้ฝนก็มาเลยทีนะ ฝนเริ่มตกแล้วที ทางวันนะครับวันนี้นะครับดูทางเลย ทางวันเลย ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ FC ที่ชาวนาที ชาวนาชาวไร่นะครับผม หาอยู่หากินเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปนะ FC นะ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะพี่น้องนะครับผม เลยถ่ายทำคลิปให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับ เบิ่งบรรยากาศเขียวๆยามเช้านะ FC บ่าวไทยยังไงเบิ่งที่ว่า ถ้าท่านสนใจนะครับผม ถ้าสนใจเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับ อยากอยู่บนนี้ ไทยบ่าวที่โซไทยยังให้เบิ่งนี่สิว่า ถ่ายบุญถ่ายเบิ่งบรรยากาศนี่ครับผม FC นะ ชีวิตความเป็นอยู่นะครับผม ถอนหญ้าคิ้วออกก่อน นี่ อยู่มาก มาจากบ้านนา มาจากบ้านนา ตาย โอ้มือ ดี ครับชีวิตคนเลี้ยงควาย นะครับผม ฝนตกแบบนี้ชอบเลย ถ้าเจอบ่าวไทโส้แบบนี้ ขอสอ อืม บาดไว้ ชีวิตใหม่